สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของชิคกี้พายนะคะวันนี้นะคะอากาศร้อนมากเลยนะคะชิคกี้พายก็เลยมีวิดีโอสนุกสนุกเหมาะสำหรับการเล่นน้ำหน้าร้อนแบบนี้นะคะโอเคทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าชิคกี้พายจะทำอะไรในวิดีโอนี้โอเคไปเลยค่ะทุกคนคะแล้วก็นี่ค่ะสระน้ำของชิคกี้พายนะคะวันนี้นะคะชิคกี้พายจะมาอาบน้ำป๊อปคอร์นหนึ่งล้านเม็ดนะคะนี่ค่ะสระเป่าลมของชิคกี้พายแต่ก่อนที่ชิคกี้พายจะลงไปอาบนะคะชิคกี้พายต้องไปทำป๊อปคอร์นก่อนนะคะไปค่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวชิคกี้พายจะสอนวิธีทำป๊อปคอร์นแบบบ้านๆนะคะก็นี่ค่ะหม้อใหญ่ของชิคกี้พายเตาแก๊สนะคะก็ชิคกี้พายจะใช้น้ำมันค่ะเพราะว่า butter ของชิคกี้พายหมดนะคะแล้วก็เม็ดข้าวโพดค่ะนี่ค่ะชิคกี้พายเปิดแก๊สก่อนนะคะหม้อชิคกี้พายใหญ่มากเลยนะคะโอเคแล้วก็จากนั้นนะคะใส่น้ำมันให้ทั่วก้นหม้อค่ะนี่ค่ะทั่วหม้อแบบนี้นะคะก็รอจนกว่าน้ำมันของเราจะร้อนน้ำมันของชิคกี้พายเริ่มร้อนแล้วนะคะใส่ข้าวโพดลงไปนะคะนะคะนี่ค่ะว้าวเสร็จแล้วก็เขย่านิดหน่อยจากนั้นนะคะเราก็ปิดฝาหม้อนะคะแล้วก็คอยฟังเสียงว่าข้าวโพดของเราจะพับเมื่อไหร่นะคะอันอู้ชิคกี้พายได้ยินเสียงแล้วนะคะทุกคนค่ะมันพับแล้วนะคะว้าวนี่ค่ะเห็นไหมคะง่ายมากเลยนะคะทุกคนค่ะเราไม่ต้องมีเครื่องทำป๊อปคอร์นที่บ้านเราก็ทำกินได้นะคะอืมอืมทุกคนคะตอนนี้นะคะเราทำป๊อปคอร์นเรียบร้อยแล้วนะคะดูนี่ค่ะป๊อปคอร์นชิคกี้พายหนึ่งล้านเม็ดนะคะนี่ค่ะทุกคนค่ะเยอะมากอ่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะชิคกี้พายเปิดน้ำใส่สระเป่าลมก่อนนะคะเติมน้ำในสระของชิคกี้พายก่อนนะคะเย็นมากว้าวทุกคนคะมาเล่นกับชิคกี้พายนะคะป๊อปคอร์นหนึ่งล้านเม็ดอะทุกคนโอเคทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายทำที่นอนให้น้องที่นี่นะคะเจ้าแม็กซ์กับเอลวิสไปไปเล่นน้ำกับชิคกี้พายไหมไปเล่นน้ำกับชิคกี้พายทุก ทุกคนคะเจ้าแม็กซ์อะเป็นคนขี้ร้อนนะคะโอเคไปไปไป come on come on อ๋อเจ้าแม็กซ์อ้วนมากอะอ๋อ อ๋อโอเคเอลวิสตัวเล็กนะคะชิคกี้พายชอบอุ้มเอลวิสค่ะนี่เอลวิส say hi เอลวิส say hi hi แม็กซ์ป่ะโอเคป่ะเอลวิสดีกว่าเอลวิส มาอยู่ในนี้อ่ะป๊อปคอร์นอะไรวะ เอลวิสเดี๋ยวเอลวิสเดี๋ยวว้าวสนุกมากอะเอลวิสชอบไหมชิคกี้พายชอบป่ะแม็กซ์แม็กซ์ชอบไหม ดูดิอ่ะแม็กซ์เล่นป๊อปคอร์นอ่ะ โอ๊ย หล่นหมดเลยอะแม็กซ์อะโอเคไม่เป็นไร โอเคค่ะทุกคนค่ะช่วงระหว่างที่ชิคกี้พายรอน้ำของชิคกี้พายเต็มสระนะคะเราฆ่าเวลาดีกว่าชิคกี้พายจะเล่นกับป๊อปคอร์นหนึ่งล้านเม็ดของชิคกี้พายนะคะชิคกี้พายไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนนะคะเดี๋ยวชิคกี้พายยกป๊อปคอร์นไปด้านโน้นนะคะโอเค อ่ะ อ่ะ หนึ่งสอง กลัว หนึ่งสอง โอ้โอ้ แม็กซ์อะแม็กซ์แม็กซ์แม็กซ์ทุกคนค่ะช่วยแบบอ้าแม็กซ์อ้าไปกันอ้าไปกัน ทุกคนค่ะกดไลค์ให้ชิคกี้พายด้วยโอเค ชิคกี้พายกระโดดด้านหลังแบบนี้นะคะหนึ่งสอง เอา ว้าวทุกคนคะเล่นกับป๊อปคอร์นอ่ะสนุกมากเลยนะคะชิคกี้พายเป็นมิสป๊อปคอร์นค่ะชิคกี้พายจะอยู่บันไดตรงนี้นะคะสูงกว่าเดิมนะคะเฮ้ยไม่ต้องเจ็บกว่าเดิมแน่ๆเลยอ่ะ เออชิคกี้พายกลัวโอเคหนึ่งสอง โอ้โห โอเคเอาใหม่นะหนึ่งสอง โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวชิคกี้พายจะโดดลงไปข้างล่างนะคะ ทุกคนคิดว่าชิคกี้พายจะทำได้ไหมกระโดดลงไปข้างล่างแบบนี้โอเคหนึ่ง สองสาม ทุกคนค่ะชิคกี้พายไม่ได้บ้าแบบนั้นหรอกค่ะชิคกี้พายกลัวความสูงอ่ะโอเคล้อเล่นนะคะ ยังไม่เต็มนะคะดูเจ้าแม็กซ์ค่ะร้อนมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะชิคกี้พายกับเจ้าแม็กซ์นะคะจะลงไปแช่ในสระก่อนนะคะแช่ตัวในสระก่อนนะคะก็เย็นมากอะแม็กซ์ come on แม็กซ์ come อ่า อ่า โอเค โอเคเอลวิสตอนนี้เอลวิสมาจอยด้วยนะคะทุกคนค่ะว้าวเย็นมากอะเอลวิสเอลวิสแม็กซ์ แม็กซ์ชอบมากอะทุกคนคะเล่นน้ำแบบว้าวเรามีสระแบบเต็มที่แล้วแม่แมว ด้วยค่ะดูเจ้าเอลวิสเอลวิสกลัวค่ะเอลวิสกลัวทุกคนเอลวิสยังเด็กอยู่นะคะก็เลยกลัวค่ะเอลวิส it's okay okay it's okay it's okay come here come here okay อืม แอลแอลโอ๊ยโอ๊ยเอลวิสอะโอเค ดูค่ะดูเอลวิสอยู่บนคอชิคกี้พายค่ะนี่ค่ะดูค่ะดูหน่อยเอลวิสกดไลค์ให้เอลวิสด้วยเล่นน้ำกับน้องหมาสนุกมากเลยค่ะเอลวิสเข้ามาเอลวิสทุกคนค่ะเอลวิสไม่กล้าลงมาดูค่ะ โอเค เจ้าแม็กไม่กลัวนะคะทุกคนค่ะเจ้าแม็กชอบเล่นน้ำนะคะเพราะว่าเจ้าแม็กเป็นเด็กที่ขี้ร้อนนะคะโอเคแม็ก say hi แม็ก say hi bye bye เอลวิส say hi hi ทุกคนคะเอลวิสหนาวมากเลยนะคะเดี๋ยวชิคกี้พายแกล้งเอลวิสนะคะ เอลวิสรู้ตัวไหมว่าชิคกี้พายจะแกล้งอ่ะใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ แกล้งเอลวิสดีกว่าให้เอลวิสอยู่บนนี้ดีกว่าเอลวิสเล่นกับป๊อปคอร์นเลย โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายได้น้ำเต็มแล้วนะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะใส่ป๊อปคอร์นแล้วก็เล่นน้ำป๊อปคอร์นกันนะคะเยอะมากอ่ะ ว้าว โอ้ ป๊อปคอร์นหนึ่งล้านเม็ดนะคะทุกคนค่ะเออช่วยด้วยช่วยด้วยแม็กซ์ โอเคอ่ะ ว้าว นี่ค่ะดูค่ะ ป๊อปคอร์นของชิคกี้พายเต็มสระน้ำเลยนะคะเดี๋ยวชิคกี้พายลงไปแล้วนะคะลงแล้วนะคะลงแล้วนะคะย้า ว้าว ดูค่ะสนุกมากค่ะว้าวดูป๊อปคอร์นของชิคกี้พาย ทุกคนค่ะดู เจ้าแม็กซ์ค่ะชอบมากโอเคเดี๋ยวชิคกี้พายจะกระโดดแบบนี้แล้วนะคะ ว้าสนุกมากค่ะดูเจ้าแม็กซ์ค่ะทุกคนค่ะแม็กซ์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 โอเคแม็กซ์ เล่นน้ำกับชิคกี้พายกันแล้วด้วยค่ะสนุกมากอ่ะโอ้แม็กซ์ก็มาแม็กซ์ก็ แม็กซ์ก็ทุกคนค่ะสนุกมาก อ๋อเนี่ยค่ะอ๋อเอลวิสอยากเล่นด้วยอ่ะโอเคเข้ามาเอลวิสเอลวิสลงมาเอลวิสอยู่บนน้ำไม่ได้นะคะทุกคนเอลวิสสนุกไหมเอลวิสขี่คอนแม็กซ์โอเค น่ารักอ่ะโอเคเอลวิสขี่คอนแล้วเอลวิสเอลวิสโอ้ยน่ารักมากค่ะทุกคนค่ะพวกเราสามคนสนุกมากค่ะว้าวน่ารักจังเลย สนุกมากเย็นมากค่ะทุกคนค่ะชิคกี้พายอยากให้ทุกคนมาเล่นกับชิคกี้พายโอ้แม่ซ่าทุกคนค่ะเจ้าแม่ชอบมากค่ะ กินไม่ได้แล้วนะคะแต่ว่าสนุกมากเย็นมากเลยนะคะ ว้าว ป๊อปคอร์นหนึ่งล้านเม็ด อยู่ในสระน้ำของชิคกี้พาย Oh my god Oh my god นี่ค่ะป๊อปคอร์น pool นะคะทุกคนค่ะสนุกมากเลยค่ะนี่ค่ะป๊อปคอร์นชิคกี้พายเยอะมากค่ะอ่า โอเคทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามชิคกี้พายด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ bye bye ชิคกี้พายรักทุกคนนะคะแม็กซ์ bye bye แม็กซ์ bye bye แม็กซ์ bye bye โอเค อาแม็กซ์อ่ะ โอ้ น้องแม็กชอบมากอ่ะ จุกแรงมากอ่ะแม็กซ์อ่ะโอเค โอเค